กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะรายการ Timeout กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยในวันนี้เนี่ยจริงๆดิฉันไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่นักที่จะ อัดรายการต่อแต่พอดีดิฉันหันไปเห็นนี่ค่ะ Amaryllis ซึ่งไม่ค่อยจะเคยเห็นพอเห็นปุ๊บบอกงั้นขออัดต่ออีกหนึ่งเทปได้ไหมอ่ะมันสวยมากหน้าเหมือนหัวงูซึ่งตัวเองกลัวมากเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไปเจออันนี้อีก หน้าวัวสีนี้โอ้เจสุภาใจสลายพอเห็นสองอย่างนี้พอขอจัดอีกสักหนึ่งกระเช้าได้ไหมอ่ะขอจัดอีกสักหนึ่งแจกันได้ไหมอะคะก็เลยขอว่าจริงๆแล้วขอจัดอะไรที่ง่ายๆที่ท่านผู้ชมสามารถจะเอาไปใช้กับตัวเองแล้วก็ สามารถที่จะ ไปซื้อหาดอกไม้ที่แปลกๆแล้วเราก็มาจัดใส่แจกันของเราง่ายๆนะคะอย่างที่ดิฉันบอก เนี่ยสมมุติว่าเราเห็นเขาอย่างเงี้ยยาวๆอย่างเงี้ยถ้าจะใส่กับแจกันที่สูงเลย ท่านก็ต้องไปหา ใบหรืออะไรที่สูงพอๆกันมาด้วยนะคะเวลาที่ไปช้อปปิ้ง เพื่อที่จะเหมาะสมกันแต่โดยวันนี้ เราไม่มีก้านอะไรที่ยาวๆมากพอที่จะไปด้วยกันเพราะว่าดิฉันมองอันเห็นอันนี้ก่อน เห็นอันนี้แล้วก็มาเห็นอันนี้อ้าวไอ้นี่มันสั้นเท่านี้เพราะนั้นเราเอาที่เขาใกล้เคียงกันดีกว่า ดิฉันก็จะขอตัดนะคะพอตัดชุบ ปรากฏว่าเห็นตรงนี้อย่าทิ้งนะคะมันยังทำอะไรได้อีกแต่วันนี้อุบไว้ก่อนนะคะ ท่านก็เลือกทีนี้วิธีการใส่เราก็ใช้คอนเทนเนอร์ ซึ่งเป็นคอนเทนเนอร์ที่ปากไม่กว้างมากนัก ด้วยความที่ว่าเราไม่แน่ใจ ว่าเราจะจัด ออกมาแล้วเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงเพราะเขาเรียกว่า preconception ในหัวสมองเราเนี่ย เราจะไม่ได้มีอยู่ในหัวหรอกแต่เราเห็นดอกไม้แล้วเราอยากจัด ดิฉันก็เลยบอกว่าให้เอา แจกันที่ปากไม่ใหญ่มากเพื่อเราจะต้องไม่ต้องรับผิดชอบกับการที่หาใบมากนักนะคะ และก็ไม่ควรจะใบเยอะด้วยเพราะว่าในความงดงามของเขานะคะนี่วิธีการเนี่ยเราใส่ลงไป เห็นไหมคะ ปิดพอจะมองเห็นไหมคะจากภาพ เราใส่ลงไป ทีนี้ถ้าเราต้องการใบนี้วิธีการก็คือเรา วางไป on top on top เพราะว่าจริงๆเราจะได้ spiral อย่างที่ดิฉันพูดไว้ในครั้งที่แล้วนะคะ แล้วเราก็มีอะไรมั่งพอจะมีใบ อะไรที่แปลกๆสมมุติว่าดิฉันเจอ เวโรนิก้าซึ่งไม่ได้สวยมากนักเลยเพราะว่าไม่ทราบว่าเพราะเหตุผลใดดอกเขาเล็กนิดเดียวแต่พอที่จะเอามาใช้งานได้ดิฉันก็ ขอยืมเข้ามาก่อน นี่คือการที่เราไม่ได้คิดแต่เรามีดอกไม้เท่านี้เราจะจัดยังไงที่จะทำให้ แจกันของเราสวยโดยที่ไม่ใช่แบบ traditional ที่เราเคยจัด แล้วก็เจออันนี้นะคะ เราก็ใส่เข้าไป on top เหมือนกัน นะคะ เรายังไม่เจออะไรที่เป็นใบที่สามารถที่จะเอามาใช้กับเขาได้ขอใบสนหน่อยได้ไหมคะเพราะเรามีใบสน เนื่องจากเวโรนิก้าฟอร์มเขาเล็กเราก็จะสามารถใช้ได้บ่อย ใส่ก็ให้เขาหันออกมาข้างนอกอย่างนี้นะคะ ถ้าหันหน้าไม่ได้ก็พยายามแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมท่านฟังก็จะเห็นว่าดิฉันใช้หลากหลายมากเลยพี่พันธ์มีของพี่พันธ์หลากหลายไหม ฉันใช้หลากหลายเพราะว่า มันคันมือค่ะท่านผู้ชมท่านฟังคะว่าอู้ของสวยๆอย่างนี้จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วยังไม่จัด ก็จะรู้สึกว่าเราเสียเวลาในการ ที่จะใช้ของงดงามพวกนี้นะคะ ดิฉันก็ on top มันอีก ได้สนมา ซึ่งทรงก็พอสมควรนะคะ จะเห็นว่า เราได้ใบที่มัน spiral ของมัน นะคะถ้าดิฉันดึงออกมา สมมติดิฉันดึงออกมา ทำให้มัน spiral ดิฉันก็จะมาด้วยวิธีนี้อย่างนี้ อย่างนี้ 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 เอาที่ไม่คล้ายกันเอาอย่างนี้ อย่างนี้ นี่คือสปายเขา นะคะก็ อย่างนี้เป็นต้น ขออีกสักใบหนึ่ง อันนี้จะเอาไหม คิดดูก่อน มันจะไป ทำให้ความสวยงามอันนี้เขาน้อยไปไหม เพราะเราชอบ อวดเพราะมันได้มาแค่10ใบค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะเขามีเท่านี้เราอยากใช้เขา เราก็ ใช้เขาเป็นเมนก่อน อันนี้ก็คือดิฉันทำอันนี้แต่ว่าสีเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีโทนที่ ท่านผู้ชมท่านฟังจะบอกคุณเจตสุภาจัดดอกไม้อะไรเนี่ยสีเป็นโทนอย่างนี้หมดเลย นะคะก็เราได้ดอกไม้มาแบบนี้ก็ตอนนี้มันคือดอกไม้หน้าหนาวนะคะของทางโน้นเขา เราก็อยากที่จะให้เขาอวดโฉมของเขาแบบนั้น งั้นลองดูว่ามันน่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวเราเติมทีหลังดิฉันแค่เอาดึงออกมาสไปรัลให้ดู ใส่เข้าไป แล้วก็ตัด จริงๆก็ควรจะตัดใส่กระถาง ถังขยะนะคะแต่ว่าเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่าสไปรัลมันลงไป ใส่มันลงไป ก็จะเห็นไหมจริงๆแล้วเห็นไหมคะว่าก้านเขาเรียงกัน อย่างงดงาม ก้านเขาจะไม่ไปตีกันเป็นไขว้กันไปไขว้กันมา ทีนี้ดิฉันมองแล้วโอเค เราขาดสี เราพอใจไหมที่เราจะให้มันเป็นกระถางแบบนี้ อันนี้ก็สั้นเกินไปเราอาจจะเถิบเขาเข้าไปข้างในนิดนึงเพื่อให้เขาอยู่ได้สูงขึ้น เพราะเขาลงมาที่พื้นนะคะดิฉันก็อาจจะมองแล้ว ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ในตัวมันเองไม่รู้อะไรที่ทำให้เขาไม่สมบูรณ์ในตัวเขาเอง หันไปมองก็ไม่เจออะไร ที่มันจะไปได้นอกจาก ไอ้เจ้าตัวนี้ ซึ่งกลายมาเป็นดอกเด่นไปเลย เพราะความที่สีเข้าไปได้ เราก็ใช้ ความเด่นของดอกเขา ปักลงไปตรงกลางซึ่งก็ไปสไปรัลอยู่ข้างล่าง นี่นะคะถ้าเขาอยู่ไม่ได้ด้วยตัวเขาเองเราก็อาจจะใช้ อันเล็กๆสักอันหนึ่ง อาจจะยอมก็ได้แต่ว่า ยังไม่ยอมอยู่นะคะยังดื้ออยู่ ยังมีความรู้สึกว่า ยังไม่อยากใช้สีอยู่ของพี่พันธ์ก็ใช้สีไปคุณไก่ก็ไม่ยอมใช้สีอยู่ ไหนๆก็เอามาเลย เอามา release เขายังมีอยู่ เอาเขามาเพิ่มสี ให้เราปุ๊บ แค่นี้ตรงนี้เราไม่อยากให้เป็นช่อง อยากได้อันนี้อีกอันนึงมีตรงนู้นนะคะ ขออีกดอก เดี๋ยวเขาจะบังกัน ขอดอกหนึ่งสั้นมาเลยค่ะ ขอสั้นทำไมถึงสั้น เพราะว่าดิฉันโทษนะคะท่านผู้ชม ดิฉันเห็นตรงนี้แต่ดิฉันไม่ต้องการให้สูงเท่ากัน ดิฉันต้องการให้เขา เตี้ยลงมาเท่านี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะสมบูรณ์ในตัวประมาณหนึ่ง โดยที่ เราไม่ใช้ความพยายามในการจัดเท่าไหร่นักนะคะ ขอพี่พันเก็บ อาจจะเติมกิ่งเข้าไป นิดนึงเพื่อให้เขาสมบูรณ์ขึ้น ดูเป็นดอกไม้ที่มี ความเป็นป่ามากขึ้น เติมลงไปเลย นะคะ เราก็จะมาประกวดประขันกันอีกว่าของพี่พันธุ์เป็นไงดิฉันปล่อยสูงเลยเพราะว่าต้องการให้เขาอยู่แบบ แปลกๆ อันนี้ก็คือ เพื่อให้เขา อยู่เป็นเพื่อนกัน ไม่เหงาเกินไปตรงกลาง จับดอกไม้นะคะจริงๆต้องจับอย่างนี้แต่ดิฉันเป็นคนติดแต่ว่าถ้าสอนก็ต้องจับเหมือนจับก้านดินสออย่างนี้ค่ะ ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาสวยหรือยังแต่ว่าเท่าที่ดู เหมือนกับว่าเขาน่าจะ เป็นกระถางที่เป็นแจกันที่น่าจะ สวยพอสมควรถ้าเราอยากจะเติมเราก็เติม เราไม่อยากเติมเราก็ไม่ต้องเติมนะคะเพราะตอนนี้คือได้หมดแล้ว เติมเพื่อให้ เขาเต็ม แล้วรู้สึกว่าเราได้กระถางที่ฟู พอสมควร เราก็เติม ไม่อยากเติมก็ไม่ต้องเติมอยากเติมก็เติม นี่นะคะจุ๊บ สังเกตว่าหลังๆดิฉันจะ ไม่ได้สไปรัลมันนะคะช่องนี้ที่ว่างอยู่ถ้าท่านคิดว่ามันขาดส่วนนี้ไปนิดนึงท่านก็เติมมันลงไป เตี้ยไปด้วยซ้ำแต่จริงๆเป็นลักษณะสูงลงมาเตี้ย นี่ก็คือ เห็นดอกไม้ แล้วอยากจัด โดยที่ไม่ได้คิดไว้ก่อนว่าเราจะใช้อะไร เห็นแล้วอยากจัดนะคะ ซึ่งท่านก็อาจจะไป adjust โดยการที่เพิ่มอันนี้ไปอีกนิดนึงไปไว้ตรงนี้ มันดูน้อยไปก็ได้ แล้วแต่ท่านถ้าท่านเห็นว่ามันไม่ full body นัก จะเติมเขาเพื่อที่จะให้เขา ดูเป็น full body จริงๆ ก็ได้ ก็จะกลายเป็นกระถางกลายเป็นแจกันที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาซะงั้นน่ะทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจจะจัดเลยแล้วก็ไม่ได้มี preconception อยู่เลยว่าจะยังไงทีนี้พอเราใส่เข้าไปเราเริ่มสนุกใช่ไหมคะ Amaryllis มันก็จะกลายเป็นว่าไม่เด่น หายความเด่นไป นี่คือการจัดดอกไม้จริงๆก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ท่านก็จับเขาพอจะมีที่เหลือไหมณเวลานี้ไม่มี ทำไงดี ก็ไม่ใส่แต่อันนี้ดิฉันทำโชว์ให้ดูว่า สมมุติว่ามีที่เหลือ นะคะ จะให้ลงมาสักประมาณนี้ สมมุติว่ามีที่เหลือ อย่างนี้นะคะ ลงมาประมาณนี้ เพื่อความงดงามของแจกันนี้ ตอนนี้ที่ฉันเอาไปไม่ลงนะคะ เพราะว่าแน่นแล้ว แต่ที่ฉันอยากจะให้เห็นว่า ถ้าอยากจะทำให้นั่นจริงๆ เราต้องรื้อออกมานิดนึงเขย่าออกมาแต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อ ได้ในที่สุด make it possible ก็จะดูมุมไหนก็ได้ค่ะ อยากจะดูมุม ของ Amaryllis อยากจะดูมุมของสน อยากดูมุมไหนก็ได้แล้วแต่ว่าจะดูมุมไหน นะคะ เราก็จะได้งานขึ้นมาอีกงานหนึ่งโดยที่ เราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย เพราะดอกไม้เขาสวยอยู่แล้วค่ะ วันนี้รายการของเรา จบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใน episode ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ